ชมด้วยนะครับอยู่กับผม pop me y tv นะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษชื่อ
แล้วก็สตูดิโอครับ
ดังดังดังหน่อยดังหน่อย
มันได้ยินอยู่แบงคอนสตูดิโอ
เย้ เดี๋ยวมึงพูดดังๆดิแป๊บนึง ลองพูดดิ
แบงคอนสตูดิโอ
โอ้โหลำโพงมันอยู่ตรงนี้ กูก็ไปจ่อตรงนี้ตั้งนาน โอ้ย เมื่อย
มึงก็ไปใกล้ๆลำโพงสิ
เออ เมื่อยตูดแทบตาย
อะไร
โอ้ย มามาต่อเลย โอเค วันนี้เราอยู่ในเกม UNO นะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกับคุณแบงค์นะครับ อือหือ แบบถึงผมจะไม่เคยเล่นเกมนี้นะ แต่ดูได้เลยแบบสายตาผมเนี่ย Pro Master เนาะ you know Pro Master อะ
สร้างมาแล้วสร้างแล้วสร้างแล้ว
เอามึงสร้างห้องแล้วเหรอ
สร้างแล้ว
โอเคเราก่อน
แป๊บนึง
นี่ไง มา Pro Master
กดเลยนะ
กดเลยกดเลย เล่นไงวะ
ก็คือแบบ ต้อง ให้ไพ่หมดมือก่อนมีไพ่แกล้งกันก็คือจะเป็นพวกแบน เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ๋อ
อย่างเงี้ยไม่ต้องเล่นแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
ไม่ต้องเล่น
กูเข้าใจแล้ว
แล้วก็
บวกสี่
บวกสี่เอาสีอะไรสีแดง นี่นี่จะเป็นแบบนี้เขาไม่มีสีแดงอ่าก็ลงให้มันหมดมือเข้าใจไหม
อ่าเข้าใจ เอาไปเลย
เหลือกี่ใบนะเหลือสิบใบหรอ
เอาสี่ใบ
แล้วถ้าเราเหลือ การ์ดน้อยเอ้ยไพ่เหลือหนึ่งใบต้องพูดว่าอูโน่โอเค
สองใบไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องเล่น
สองใบอะไรใบเดียว มาดิ
เยสว่ะ เอาไปว่ะแปดว่ะ
เอาดิเอาดิ
เปลี่ยนสีแบบทันตา
กูมีหมดกูบอกเลย
มึงมีหมดเหรอมึงมีหมดเหรอ
เอามาดิ เอามาเอามา
เอาเอาไง
จั่วจั่วยังไงวะ
มันมึงต้องกดที่
สีอะไร
กดที่กองไพ่อ่ะ
อ๋อกองการ์ดกองการ์ดจำได้อะ
เออ หมดเวลา อ้าว ทัน เอาไป
เอา
สีเหลือง
ขอเล่นขอเล่นขอเล่นไม่ต้องเล่นเป็นไง
มา
เหมือนกูทำร้ายตัวเอง
เอาไป เดี๋ยวแป๊บ
ไม่เล่นไม่เล่น
อ้าวเฮ้ย ตากูเหรอ
ไม่มี เออไม่มี สีเขียวดี
เอ้ย สีเขียวก่อน
เนาะ
สีเขียวก่อน
ได้ข่าวว่าสีเหลืองหมดแล้วนี่ แพ้
ฟึบ สีฟ้า
มันพูดว่าอูโน่อะเอ้ยกูแล้วนี่วะ มันมีสีฟ้าแน่เลย
You win อื อืมน้องๆอืมดูดูดูพี่ไว้นะอืม
ขอแก้มือขอแก้มือมา
อืมฟังฟัง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่
ฟังเสียงนี้นะ
เมื่อกี้
ฟังเสียงนี้นะแบงค์
อะไร
ล้อเล่นล้อเล่นเอามามามา
มามาใหม่มามา
เอามาเดี๋ยวกูสร้างห้องเองมาเดี๋ยวกูสร้างห้องเอง
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ปรับผิดมากูสร้างแล้วกูสร้าง
ปรับผิดเหรอปรับผิดเหรอ
เออกูสร้างแล้วกูสร้างแล้ว
เอามึงสร้างเหรอ
เออ
มาละมาละ
เข้ามา น้องๆมามา กูเริ่ม เริ่มเอาจริงแล้วอยากเอาจริงกับเด็กคนนี้
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกี่ใบเนี่ย เจ็ดใบ
ให้เงินเจ็บเจ็บใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันเปลี่ยน เจ็ด มึงอะเอาดิเริ่มก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก กูให้สอง
อ่ะกูให้นี่
สัตว์
พร้อมกับสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมเสียงดังๆ โอ้ย ฮ่าฮ่าไม่มี
ไม่มี
ราชบู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮ่าไม่มีอีกแล้ว ฮ่าฮ่าเอาไปน้อง
อ่ะ เอาเอาเอามีเอากูเสือกมีเอาไอ้ยี่กูกดตัวดำเฮียเอา
ราชบ
ลืมเอา เอา
ู
กูขอบใจมากภูเขา
กูไม่มีอีกแล้ว
แบน
สัตว์
บวกสี่
ฮ่าฮ่า ฮ่า
สีเขียว
ฮ่าฮ่ากูยังชอบเลย
หมดแล้ว
รออยู่เร็วๆ
เป็นสี
เปลี่ยนสีด้วย
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน เอาไปเลขเก้า
เอาไปเลขสี่
เอาไปเลขหก
กันไป
ก็เอาไปอีกดิ
ขอบใจ
บึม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 
อุ้ยได้เบนโอ้ย อุ้ย
ไม่ต้องเล่นกูกูรู้เลย
อุ้ยอุ้ย
อย่าเล่น
อุ้ย
อย่าเล่นรวย
มันเล่น พี่มันขึ้นเลยว่ะไอ้น้อง
<laughs> ขึ้นเลยใช่ไหมล่ะ
พี่มันขึ้นเลยว่ะ เอาไว้กดผิดเอ้ย
เอาไงเอาไง
สอง สองตัวนี้
สองกูไม่มีละ
ตัวนี้ลงไปด้วย
<laughs> กูไม่มี
อ่ะกูให้สีเหลืองอ่ะเปลี่ยน
อ้าวไป ฮ่าฮ่า
อ่าเอาไป
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อ่าเอาไป
โอ้ยเหี้ย
อ่าเอาไป <laughs>
ควาย
ว่า จูกมาเตอร์
เอาไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เอาแปดไป
อ่าดีครับพี่
เจ็ด
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาอาจจะแพ้ในตาเดียวก็ได้นะ เชื่อไม่มี เฮ้ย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  เพเพเพ
มึงพูดซะแบบ
เอาไปเอาไปเอาไป
ด่าดิ
เอาไปเอ้ยอูลืมกด UNO โอ้ไม่โอ้ไม่อุ้ย
เอาไป
กดแล้ววะ อุ้ยกดแล้วกดแล้วกดแล้วอุ้ยรอดอุ้ยชนะเลยวิน
ไม่ ไม
เที่ยวที่ เด็กก็ยังเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคเราเราจะไปจอยกับห้องคนอื่นนะครับผม
อ่ามามาไปเจอกับห้องอื่น เอาห้องไหน
เอา
ห้องไหนอะ
I F F A M F A M E อ่ะเห็นไหม
ไหนวะ S F A M E
มันไปแล้วมันไปแล้ว I S H
โอเคโอเคยี่สิบเก้าด้านหลังใช่ไหม ใช่ปะ เอา
ใช่ข้างหลังพี่อง
มึงเข้าทันไหมเนี่ย
เอามาเล่นกับบอทเอาออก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  เขาอยู่ไหนอะ
เอ้ากูออกผิด <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ออกผิดโทษ
นี่นี่อันอันล่างสุดเลย E E L เนี่ย
ได้ได้ได้รอแป๊บ
เอาค้าง ไม่ใช่เนี่ยเนี่ย ห้องภูเขาเห็นห้องที่มันเหลือสองคนไหม เออกดเข้ามากดเข้ามา
สตูดิโอ สตูดิโอเอสอ่ะสตูดิโอเอส
เขายังเขายัง
รอแป๊บกำลังเข้า
ตอนนี้รอ
รอแป๊บนึง
รอให้มันจบก่อน
กำลังเข้ารอแป๊บนึง
เออตัดตรงนี้ออก
กูติดตามช่องทีมูคอมิกออนเซนตอนไหนวะเนี่ย โอเคห้องสุดท้ายเลยใช่ปะ
ไม่ห้องที่มันเหลือมีมีสามคนอะห้องที่มันมีสามคนอะ
E L L อ่ะนะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เข้ามาละ ไม่เห็นมีมึงเลย
ไอ้ยังมันให้ดูก่อนมันจะมีผู้หญิงสีเหลืองเนี่ยกับผู้ชายสีฟ้าปะ
ใช่
ผู้หลังมันจะเป็นสีฟ้าปะ
ไม่นะ
อ๋อเหรอผู้หญิงผู้หญิงมี กี่ใบ
กูว่านะมันมันต้องกดมันต้องกดจอยเว้ย แล้วก็รอจนกว่าจะมีคนเข้าอ่ะแต่รอรอจนกว่าจะมีคนสร้างอ่ะเพราะมันเล่นกันอยู่ไอ้นั่นคือดูนั้นเราก็มาเล่นรอกันก่อนเถอะ
เอาเถอะมา
มาเนี่ยสิบห้าใบน่ะ ให้รู้ร้อนรู้หนาวไปเลยมา
ไหนไหนไหนมามามา
เอาเอาโหสิบ
ห้องอะไรมาห้องอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กูเผื่อเอากระบอดโทษ มาสิบห้าใบเลยนะให้รู้ร้อนรู้หนาวเลยมามามาอืมกดจอยมา
ไหนวะไม่เห็นวะแป๊บแป๊บหาก่อน อ่าเจอแล้ว
อ่า
ห้า
ฮ่าฮ่า
กดเลยครับ สิบห้าใบเล่นยังไง ให้ชนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า มาให้รู้เหรอ
โห
ให้รู้ร้อน
เฮีย ไม่มีบวกเลย
ให้รู้ร้อนรู้หนาวมามาตากูก่อน ขอลงเจ็ด
เจ็ดแดง
ลงอะไร กูว่าสิบห้าใบหนึ่งเลยนะต้องมีสีแดงอ่ะของมึงอ่ะ
ไม่มี
เอ้า
มีแต่เจ็ดเขียวเอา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 
มันก็จะจั่วให้
กดไม่ไปเอาเอาดีโอ้โหกดไม่ไป
เกมดี
เกม
เกมดี
กู
หรือโทรศัพท์หรือหรือโทรศัพท์มึงดีโอ๊ยสีฟ้าเหรอ
มีสี่กูมีสี่
เอาไปเลยสีแดงไอ้สีฟ้า
กูมีนี่เยอะ เอ้าดูดิ เกมดีอ่ะ
เกมดีไหม กูรู้ว่าเกมมันดีเว้ย
โอ้ดีมันเป็นอะไรกับนิ้วขวาแล้วกูกดไม่ติดตลอดเลยเอา เอากดไม่ไปอู้โชคดี
เอาไป
อะไรอะสีอะไรอะ
สีเหลือง
อ่ะกลัวให้ เออ
ไม่ต้องเล่น กูเก็บกดไว้เยอะ
กูไม่มีบวกไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอะทุกคน
เก็บกดไว้เยอะ กูเก็บกดไว้เยอะ
ทุกคนเล่น
เยอะอยู่เหมือนกัน
เหลือกี่ใบอ่ะเหลือกี่ใบอ่ะ
เยอะมากๆเอาไปห้ากูเก็บกดหนักมาก
สี่ใบเชี่ย อ่ะกูไม่ให้เล่นเหมือนกันอ่ะ อ่ะ
จัดไปน้องๆ UNO เฮ้ย อ่ะฮะมึงเสร็จกูละ ปึ้ม
เอาไอ้เหี้ยกูจะบวกสอง
เอ๊ะเอ๊ะอืม yeah
เอาใหม่เอาใหม่
อืม อืมฮึอ่าฮะ
เอาใหม่
do something
ที่มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะน้องเดี๋ยวพี่
มีอะไรจะแก้ตัวไหมฮะมีอะไรจะแก้ตัวไหมฮะ
เดี๋ยวพี่เล่น ไม่มี
ไม่มีนะไม่มีนะมามาสร้างห้อง
เมื่อกี้แสบตาเมื่อกี้แสบตาอืมเข้ามา
โอ้ แสบตา กูนี่ยังชอบเลย
มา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  พี่ไม่ได้หวั่นน้องหรอกนะอืม
ไม่หวั่นเนาะไม่ได้หวั่นเนาะกูนี่ยังชอบเลยว่ะอัดอยู่ปะอัดอยู่สวย เอาสร้างห้องดิ
มาดิมามา
สร้างห้องดิ หรือกู
มึงสร้างเลยมึงสร้างเลยสิบห้าใบมา
อ่าได้ สิบห้าใบนะ
เออ
กูกดผิด
เอาเป็นสีอื่นอะแบบสีดงสีดำอะไรแบบนี้มันกดไม่ติดอะ
อะไรวะสีดงสี
เมื่อกี้ตาเมื่อกี้พี่โชคร้าย
ตาเมื่อกี้มึงโชคร้ายว่างั้น เอาอะไรเนี่ย
เออไม่มีบวกอะไรเลย
อ่าอะไรเนี่ย แป๊บนึงเออเอาสีนี้ แล้วก็สิบห้าใบเหมือนเดิมมาจัดมา มาครับ
มาไอ้น้อง
มาก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วอ่ะเนาะเนี่ยไม่แสบตาเลย
อืมก็ไม่ได้หวั่นนะเอ้ยแถบกว่าเดิมอีก
มึงมองยังไงแสบวะ
โอ้ยมองอย่างนี้โอ้โห ว้าวว้าวบวกสองสิบใบ
เยอะไป
กูโม้ กูโม้
เอา เอาแปดไปก่อนเอาแปดไปก่อนเลย
กูเก็บ เอาเอากดไม่ติดเอาดีเอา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 
มึงเป็นไรมากไหมเนี่ยกับโทรศัพท์มึงเนี่ย
เอา เออได้แล้ว นี่ก็ต้องกดด้วยนิ้วชี้ คนว่ามันจะเป็นสีอะไรครับ
โอ้โห
อ่าไม่มี
โอ้ ฮ่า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 กูว่ามันต้องลงอีกห้าเห็นไหมบอกแล้วบวกสี่ โอ้ยี่สิบใบโอ้โหมันโปรทุกคนมันโปรมันโปรฟังผมไว้มันโปร มันโปรนะทุกคนฟังผมไว้
กูให้โอกาสได้ยินสีเหลือง
เอาไป
อะไรเอาบวกสี่ อุ้ยอุ้ยขอบคุณภูเขา
ก็ไม่ได้หวั่น
เอ้าเอ้า ภูเขาให้ผมสิ โอ้โห สิบแปด เอาภูเขา
อย่าเล่น
ลงสิลง
อย่าเล่น อย่าเล่น
โอ้โห
อย่าเล่น
ได้ภูเขาเล่นอย่างนี้
บวกไป
ใบแม่งเต็มมือหมดเลย
บวกไป
โอ
บว้กไปโอ้ บวกไป
หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหมดเท
บอกเลยแนวมือกูเพียบอย่าเล่น
เฮ้ยทำไมมึงโชคดีจังวะทำไมกูไม่มีที่อะไรเลย
<laughs> อย่า
กูไม่ให้เล่นนะ
กูว่ามันต้องแบนไม่ก็ให้กูเล่ให้กูบวกเท่าไหร่นี่แหละ
เอาเอา เอากดไม่ติดโอ้เกม
สาม สองหนึ่งโอ้ไม่ให้กูเล่น
เออเอากดกดได้แล้วกดได้แล้ว
ไม่ให้กูเล่นเฉย ราชโบมามามา you know you know อืม เกมเนี้ยมันสุดยอดไปเลยเว้ยเกมลูกตุ๊ดอะอืมเกมลูกตุ๊ดอะ คอนเซปต์เอ้าไม่กดอ่ะ
กดไม่ติด
ก็ว่าทำไมมึงเงียบ
เกม เกมมันดี
มามาอีกตามาอีก
ต้องกดดิ ต้องต้อง
มามาจบตานี้อีกตาหนึ่งมาโอ้
ต้องกดดิ
อ่อนอ่อนให้เด็กกระโปรงอ่ะอืม
โอ้กดไม่ติดอ่ะโอ้เกม
อืม
ที่รักเกมเกจริงๆว่ะเก
เกมเคสัตว์
แม่งการ์ดก็มีอยู่เต็มมือ
<laughs> ยี่ห้าใบ
ไม่มีบวกเลยครับทุกคน
เกมดีไงเกมดี ไม่กดอ่ะ
เฮ้ยกูกดไม่ติดโอ้ กูมีทุกทีเลยกูกดไม่ติด
<laughs>
เอ้ยกูขอหน่อยกูขอหน่อย ต้องมามันต้องมา
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะกูให้แล้วนะอ่ะ
เอ้ยขอขอนี่เออเออนี่นี่นี่
อ่า
นี่นี่นี่
มันกลับมากดติดแล้ว
นี่ นี่นี่นี่ลงไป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 
สีเขียวไป
สีเขียว
เออ
ได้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  ลงมั่วหมดอะตอนเนี้ย
เปลี่ยนสีโอ้ยกูจะเลิกติดตาม
สีเหลืองสีเหลือง
YouTube ให้หมดเลย
ได้ได้
มามามา
อยากโดนบวกสิบอะครับ
อยากโดนบวกสิบ
ปากดีไว้ก่อน
ปากดี
แม่สอนไว้
ได้เดี๋ยวถ้ากูเจอแม่มึงกูจะถามแม่มึงนะ
เอ้ยเอ้ยต้องกดย้ำๆต้องกดย้ำๆไม่งั้นพี่ได้ลงแน่นอน
อ้าวชิบหาย ชิบหายกูไม่มีไพ่
อ้าว
อ้าว
อ้าวเปลี่ยนสีว่ะ สีฟ้า กูมีทุกสีกูบอกเลยกูมีทุกสี
จริงว่าหนูอะ
กูมีทุกสีกูเอาจริงเอากูกูล้วน
รวย
เอาดูดิเอามาวัดไหมวัดไหม จะวัดพี่ไหม
มามา ก็มา
กูเปลี่ยนสีเอากูเปลี่ยนสีดีกว่าเดี๋ยวตาย
อืมกูไม่มีสีเขียวไง
อ้า
อ้าวกูไม่มีอีกแล้วอ้าวกูมีแล้ว
อ้า เอาสีเหลืองอ่ะกูก็มีอ่ะกูก็มี
อ้าวกูก็มี
ใช่ไหมหนึ่งอ่ะกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนสีเอาดิเอาดิ
กูก็เปลี่ยนเอาดิ
มาดิมาดิ เลขหนึ่งครับทุกคน เหลือหนึ่งใบละ
อูโน่ใส่ศูนย์
คือมันมีสีแดง คือมันมีสีแดงแน่ๆ ผมอยากจั่วทุกคนอุ้ย อ้าวโชคดีโชคดี โชคดีกู
โอ้ my god โอ้
กูโชคดี
โอ้
กูโชคดี
โอ้
อุ้ยคิดคิดคิดถูกตอนแรกแม่งกูมีกูมีทุกสีเว้ยแต่กูแต่กูไม่แต่กูไม่ลงเว้ยกูไปจั่วแทน
โอ้ยเฮียกูเกือบแล้วเกือบจะชนะแล้วว่ะ
ก็รู้ว่าโชคดี
เอาไป
โอ้โหไม่ได้เอาดิ
กูไม่มีไงกูไม่มีไง
โอเค เล่นไม่เล่นไม่เล่น
อ่ะกูก็ไม่มีไง
อ่ะกูถ้าไม่มีงั้นกูก็ลงมา
กูก็ไม่มีอีกแล้วโอ้ เฮียดวงดีจริงๆ เออ
ทุกคนว่ามันจะมีจริงไหม
กูก็ไม่มีเออดีดีโอ้โหไพ่แม่งจะเท่ากันอยู่ละ เฮ้อกูก็ไม่มี โอ้ย
เอ้ยกูต้อง กูต้องซุกอะไรข้างในนี่แหละ
นี่เอาไป
สักอย่าง
กูกูจะแพ้แน่นอนอ่ะ กูแพ้แน่นอนเฮ้ยกูต้องไม่แพ้สิโนหนึ่งอย่างพี่อ่ะต้องไม่แพ้ ไม่นบนบยูโนนบ
นบนบเอาสิเอาสินบมานบกับ
นบ
เฮ้ยกูไพ่ในมือมันเหมือนกันว่ะเพื่อน
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
เฮ้ยโอ้โหไม่เหมือนละ
ไม่เหมือน กูนี่ยังชอบเลยว่ะ
ดวงอะไรวะ
โอ้
ดวงสุด epic ดวงสุด epic
ไตบิดาจะแดกกูตาย เอาไป
อุ้ยสีเหลืองขอบใจ
เดี๋ยวแต่มึงบอกอุ้ยสีเหลืองขอบใจแต่มึงมีสีอะไรสีเอาสีแดงมาสีแดง
ขอสีแดงเอ้าสวย
สัตว์
สวยอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องถอนเอาไม่มี
ชิบหาย ไม่ ไม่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 เออเออมึงมึงถอนไปให้หมดเลยมึงถอนไปให้หมดเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ขอบใจอุ้ยอุ้ยทำไงดีทำไงดี
กูว่ามันต้องแบนกูแน่
ชิบหายละ กูมีแบรนด์แต่กูไม่กล้าเล่นอ่ะ
เ
โอ้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้วมันแบนอยู่ละ อ่า Russia Ball เอาไงครับ จะ
เออกูไม่มีแล้วกูไม่มีแล้ว อ้าวอ้าวโอ้กูได้ เอาแบนเอาแบนมาอุ้ยยังยังยังตกใจตกใจ
เออ โอ้กูไม่มีไงล่ะประเด็นน่ะ มึงเอาไปเลย
อู้กูได้แบนอู้ อุ้ยอุ้ยขอบใจกูเขากูรักมึงจริงๆว่ะเพื่อน
มึงเอาอะไรมาให้กูมามา กูเนี่ยโนหนึ่งแล้วอ่ะหน้าเทา
ตามมึงตามมึงอะตามมึงตามมึงเพื่อนตาม
หน้าเล่นเอาตากูเหรอ ฮ่ากูไม่มีไง
อ่า
ฮ่าฮ่า
อ่า
ฮ่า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 
อ่า อ่า
กูนี่ยัง
มันจะยังไม่จบมันยังไม่
อ๋อ
คือศักดิ์ศรีมันคือศักดิ์ศรี
แล้วกูไม่มีแบรนด์เลยไงในตัว
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันออกอะไรวะ โอ้
เอาไป
จิบหายแล้ว
เอาไป
มันมีอะไรสักอย่างนี่แหละ
เอาไป
โอ้ ขอบใจเพื่อนขอบใจโอ้กูเปลี่ยนสี
อย่าอย่าเพิ่งได้ใจอย่าเพิ่งได้ใจกูเนี่ยอย่าเพิ่งได้ใจ
โอเค ไม่เล่นไม่เล่น
ต่างคนต่างจัววะ
ไม่เล่น
วางแล้ววะ เอาไป
อ่าเอาไป
อ่าจัวสิ
อ่ะกูจั่วบ้างก็ได้
สีเถอะสี อ่ะกูกูจัว
อ่ะกูเล่นนะอ่ะกูเล่นนะกูเล่น
อ่ะกูก็เล่น
อ่ะกูก็เล่นอ่ะดิอ่ะดิกูก็เล่นนะ
เหมือนกัน
เอาเหมือนกันเอาไพ่แม่งอันเดียวกันเลยเอาดิเอาดิ
มาดิ
วัดได้นะ อุ้ยอุ้ยขอบใจ UNO UNO แล้วเอาดิวัดมา
กูรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจเหมือนกันถ้ากูวางสีแดง
จะวัดไหม
อย่าเพิ่ง
จะวัดไหม
เอาไงดีวะเอาวางวะ
ไม่วัดจะจวกมาดิอ่าวัดอ่าสวย โอ้โห อย่าให้เพื่อน
เอาไงอะเอาไงอะ
รักนายจั่วได้ไหม
เอาไง เอาตากูเหรอ
เฮ้ย
เอาไป
โอ้ยสีเหลืองแน่มันมือในมือมัน
เสร็จกูแล้วน้องๆ Epic Game ตื่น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 
โอ้กูว่าแล้ว ไอ้ที่กูจั่วแล้วได้เลยวะ เอาใหม่เอาใหม่มันมันปรับได้กี่ใบวะ
อืม อ่าฮะสิบห้าใบสิบห้าใบอ่าฮะดู
สูงสุดอะ
something
โอ้
มูลายบีก็บี
เอาบอทมาด้วยได้ไหมเอาบอทมาด้วยได้ไหม
เอาบอร์ดมันก็เล่นได้น้อยๆดิ ไม่รู้อะ ลองดูไหมล่ะมากูสร้างห้องละ
เอาเอาไปดิ โอ้เกม อะไรวะเกมไม่งดีเกม
ไม่น่าจะมีบอร์ดมั้ง ใช่ไม่มีบอร์ด
บอทไม่มี เสียบตาอุ้ยน้องอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
เราต้องไม่สี เราต้องไม่แสดง
อุ้ยอุ้ยกูนี่อย่างชอบเลยว่ะนี่แต่ของกากากเกลืออีกเกลือ มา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 โอ้อืมนิ้วเวนหักแม่ง
อืม
มาถึงคะแนนกูก็นำแล้วเออ เออ มาถึงกูก็ไม่มีอ่ะ
อืมเล่นดีไหมไม่เล่นดีกว่า
จัว กูก็จัว ทำไมมึงไม่มีสีเหลือง กูเนี่ยไม่มี ทำไม why why not to yellow โอเค จัดไปเพื่อน ปึมปึมปึมฮึบ
เอาเฮ้ยกดผิด
อ้าว reverse กูกลับอีก ฮ่าฮ่า มูทาแคล ฮ่าฮ่ากล้าดียังไงมาบวก มาบวกท่านดิโอผู้นี้
ไม่ไม่เล่นละ ไม่ไม่บวกสองให้ภูเขาต่อละ
เอาไป
ไม่อยากให้ เขาร้องไห้
<laughs> อ่าใคร ใครร้องไห้เหรอ
โอ้โหอุ้ยอุ้ยมาว่ะ
กูรวย
ท่านภูเขาท่านภูเขาผู้นี้มาว่ะ
กูรวยพอ
<coughs> ศึกนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก
กูยังรวยอยู่
เชี่ยอะไรเต็มมือกูเนี่ย
กูก็ไม่มีแล้วอะ
อืมสีเหลืองฮะฮะทุกคน เราจะลงสีเขียว
ว้าว นายคิดดีแล้วเหรอ
ฮ่า
ฮ่า นายคิดดีแล้วจริงๆนะ
ศึกนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก
จริงเปล่าฉัน ฉันว่านายคิดดีแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่มีสีเขียวภูเขา
มึงอย่าตอแหล เห็นไหมกูบอกแล้ว
กูหมดแล้วกูมีอันเดียว
No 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 no
เพราะว่า no
no no no
มันทำอะไร
no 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 no
เชี่ยมันเก็บอะไรไว้วะน่ะ
no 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 เอาไป จัดมาครับ
นี่ศึกนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก
ใช่ สีแดงเหรอ เอาไป อืม reverse ว่ะ สีเหลืองมา เงียบทำไมแบงค์
มันคือเลขอะไร ภูเขามึงลงเลขอะไร
อะ
มึงลงเลขอะไร
แปดไง
ออกแปดตกใจ
กูก็ไม่มีแล้วไง อืม กูไม่มี โอ้ ไม่นะ โอ้ ราชาบอล ไพ่มันจะเท่ากันแล้วเนี่ย เอาไปเลย เรามาถึงในอนาคต
เอากดผิด
เอาไป กูไม่มีไงอืม สวยขอบคุณ ฮ่าฮ่าเป็นสีอะไรสีอะไรสีอะไรสีฮ่าฮ่าสีเหลืองฮ่ากูไม่มีไง ฮ่าฮ่าทำไมแบงค์ไม่พูดเลยล่ะฮ่าฮ่า
ตั้งใจเล่นอยู่
อ๋อตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นโอเคโอเค พูดมั่งก็ได้นะ
สีเขียว
ใช่ เรารู้นายมีเพื่อนนายรวยสีเขียวมาก
ไม่มีแล้ว
นายมีเชื่อเราหรือไม่มีเฮ้นายมีว่ะ มาว่ะ ปึ๊บปึ๊บ
จะวัดกับกูไหมมึงจะวัดกับกูไหมล่ะ
<laughs> มา มา
อุ้ยน้ำมูตสะเลยเฮ้ย
อุณโมด้วย อ่า กูจัว
ไม่มีว่ะกูจวดเลย
ไม่ต้องเล่น กูจัวอีกรอบ
จวดก่อนเฮ้ย
จั่วมั่ง
ศึกนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก
กูว่ามันต้องได้สี่น่ามันได้แบนมันต้องได้บวกสี่เชื่อกูเอามันไม่ได้เว้ย
ไม่ให้เล่นเว้ย เฮ้ย
มันมันต้องได้อะไรสักอย่างทุกคนเชื่อผมมันต้องได้อะไรสักอย่าง
ไม่เล่นไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่เล่น
กูรู้สึกได้มันต้องเก็บไม้ตายรับไว้เอาศูนย์ไป
อ่าไม่มี เฮียการเริ่มเต็มมือ
อ่ะกูก็เริ่มแล้วเนี่ยเอาไป
อ่ะอยากให้เต็มมือไปอีก
ห้า มันเก็บความลับไว้จริงๆด้วย ห้ามันเก็บไว้เยอะมันเก็บไว้เยอะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีก
อ้าวเชี่ยแล้วไง
แต่ไม่อยากใช้
กูว่าตอนนี้กู
เราเก็บไว้
ทุกคนผมว่าตอนนี้ผมแพ้แล้วอ่ะ
ก็ได้ อืม
ไม่ต้องเล่นก่อนอย่าเล่นอย่าเล่นอืมไม่ดีไม่ดี
โอ้ยศึกนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งนักเหรอ
อะไรวะมันเอาอะไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ย
กูว่ากูว่ามันต้องได้อะไรดีเชื่อผมเชื่อผม
เฮ้ย มันไม่ขึ้นน่ะมันมันมันไม่มีสีเดียวอ่ะ ขอสีอื่นได้ไหมพวกเขา
มึงกูมีเนาะกูก็จั่วกับมึงเนี่ย
โอ้อยากเล่นมากเลยค่ะ เฮ้ยมาแล้ว
สัตว์พูดซะกูตกใจเลยอ่ะเอามา
โอ้มันไม่มีสีเหลืองอ่ะ
อ่ะกูให้สีฟ้า
อ่าดีพวกเขากูรักมึง
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แน่
โอเค
สองอ้าวกูก็มีสอง
อุ้ยอู้
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
กูปิดเกมได้อุ้ยอุ้ยสวยพวกเขา กูปิดเกมได้ชัวร์ๆถ้าภูเขาแม่งโอ้โหชิบหายแล้ว ชิปโอ้แพ้แล้ว
ชิบหาย
อุ้ย ไม่มีสีว่ะ
อ่ากูก็ไม่ม
เขาลงสีฟ้าให้หน่อยลงลงสีฟ้าให้หน่อย
ี กูไม่มีไงล่ะ
ฮ่าฮ่า
รัชเบ
เดี๋ยว
ล
มันต้องกลับมาจ่วยครั้งหนึ่งเหรอวะ
รีเวิร์ส
สวย
จัว
รีเวิร์ส
ฮ่า
แบน
ฮ่า
โอเคให้
ฮ่า เอาเก้าไปห้าห้า
UNO
ไม่นั่นไม่นะอย่าลงสีฟ้าอย่าลงสีฟ้า
อ้าวสวยภูเขา
ไม่ โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ
โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
โอ โอเคครับก็วันนี้นะครับก็ เราก็เล่นเพียงแค่นี้แหละเพราะว่าตอนนี้ผมหัวร้อนและเจ็บคอด้วยก็สำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ pop me y tv และอย่าลืมไปติดตามช่อง Bangkok Studio ด้วยนะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครั้งและบาย
บ๊ายบายครับผม
เย้ อะแฮม pop me y tv มี Discord แล้วนะอย่าลืมมาเข้ากันล่ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ